วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนายณัทธร รักษ์สังข์ ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ พร้อมคณะกรรมการจากหน่วยงานของกรมพัฒนาชุมชน กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการพิจารณาผลงานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลานปาล์มน้ำมันตำบลราชกรูด หมู่ที่สี่ ตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง มีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนให้การต้อนรับ และนำเสนอผลการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน ที่ได้ดำเนินการรับสมัครเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน จำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า ราย จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนภายใต้การแนะนำส่งเสริมของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอเมือง จังหวัดระนอง ระดมทุนจากสมาชิกเป็นทุนหมุนเวียนในการซื้อผลผลิตปาล์มน้ำมัน จัดซื้อรถยนต์บรรทุก รถตัก สำหรับขนส่งผลผลิตปาล์มน้ำมันไปยังโรงงานสกัดปาล์มน้ำมัน การดำเนินการทำธุรกิจรวบรวมผลผลิตปาล์มน้ำมันของสมาชิก มีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมาชิกได้รับราคาสูงกว่าขายผลผลิตปาล์มน้ำมันให้ลานเทเอกชน กิโลกรัมละไม่น้อยกว่า สามสิบ สตางค์ วิสาหกิจชุมชน
เนื้อหาจริงๆ
ตำบลราชกรูดมีการกำหนดระเบียบข้อบังคับของกลุ่มให้สมาชิกปฏิบัติตามมีการจัดสรรกำไรสุทธิให้กับสมาชิกชุมชนรู้จักมีการวางแผนการผลิตร่วมกัน
เปลี่ยนที่เปลี่ยน นะครับที่ว่า มันมีอยู่กฎเจ็ดห้า
สามารถจัดการผลผลิตให้มีคุณภาพ ลดต้นทุนการผลิต จัดซื้อ ปัจจัยการผลิตมาจำหน่ายให้กับสมาชิก ทำให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดี